เฮ้อ จินตนาการสิ ภาพของแกที่อยู่ในอ่างอบนวดอะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
มาเริ่มกันเลยดีกว่า Stand up
Stand up Vanguard
Vanguard turn ของฉัน Draw ขอ ride เป็นวิงเก้า skill ของกราม จั่วการ์ดหนึ่งใบ จบ turn
Turn ของฉัน draw ขอ ride เป็นวิงเกิล skill ของกรามจั่วการ์ดหนึ่งใบ call และ boost วิงเกิลโจมตี Vanguard
ไม่ป้องกันเนอะ
Trigger check ได้แล้ว critical trigger
Damage check ไม่มี trigger Second check ไม่มี trigger
จบ turn แล้ว
turn ของฉัน draw เฮ้อแค่นี้ยังกระจอกนะจงลุกขึ้นมาลาวตารของฉัน ride Buster Blade call และให้ผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิดริลโจมตีใส่วิงเกา
ไม่ป้องกัน <coughs> Damage check
ต่อไปก็ Buster Blade โจมตีใส่วิงเกา
ขอไม่ป้องกัน
Check the trigger ได้แล้ว draw trigger จากนั้น draw ส่งพลังให้ Buster Blade 5,000
Damage check
จบ turn แล้ว
Buster Blade งั้นเหรอ ฉันก็มีเหมือนกัน ใช้ skill Counter Blast Soul Blast แล้วทำลายการ์ดของนายหนึ่งใบ ให้ Blaster Blade ทำการโจมตี
ฉันก็ขอไม่ป้องกัน
Trigger check ไม่มี trigger
Damage trigger check
จบ turn
Turn ของฉัน Stand and draw ขอ ride เป็นราชาอัศวินอันเฟด skill
Counter Blast หนึ่งใบค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Blaster Blade จากกองและทำการ call Blaster Blade พลังเพิ่มขึ้น 5,000 แล้วสับกองการ์ด
ยังไม่หมดแค่นั้น ขอ Buster Blade อีกหนึ่งใบ แล้วก็ call เอโพนา2ตัวให้อัลเฟดโจมตีใส่ Vanguard skill ถ้ามี Buster Blade อยู่ในสนาม unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 รวมเป็น 23,000 โจมตีใส่ Vanguard
ป้องกัน
พลังป้องกัน 25,000 อย่างนั้นเหรอ Twin Drive First check ได้แล้ว Critical Trigger ส่ง Critical ให้ Buster Blade ส่วนพลังส่งให้ Vanguard ตอนนี้พลัง 33,000 Second check ไม่มี trigger
ป้องกันไม่พออย่างนั้นเหรอ <coughs> Damage check
ไม่จบแค่นี้หรอก ให้ Buster Blade โจมตีใส่ Vanguard Buster Blade พลัง 20,000 โจมตี บวกอีก2 critical
ขอป้องกัน
โจมตีไม่เข้าอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันยังมี Buster Blade อีกหนึ่งใบอยู่ Buster Blade ตัวนี้พลัง 15,000 โจมตีใส่ Vanguard เลย
ป้องกันอีกครั้ง
ได้แค่ damage เดียวอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้
Turn ของฉัน Stand Draw ทำการ ride อัลเฟรดเออร์ลี่ กิฟฟอร์ด พลังของ Vanguard เพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้นใช้ skill ทำการ Counter Blast เรียก Blaster Blade ออกมาเป็น rear guard แล้วพลังของ Blaster Blade เพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้นทำการโจมตี
เอาเฟดเออร์ลี่เหรอนั่นมันการ์ดในตำนานนี่ ไม่ป้องกัน
Twin Drive first check ได้แล้ว critical trigger ได้แล้ว critical trigger ไปเลยอัลเฟรดเออร์ลี่ยอ
Damage check ไม่มี trigger Draw trigger Draw ใบสุดท้าย ฉันจะแพ้ไม่ได้ วาย แพ้แล้วอ่ะ